เอามาช่องภาพปวีหมูควายกันนี่กูแกสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปอจะพาทุกคนไปงานวันเด็กกันค่ะปอก็จะซื้อของไปร่วมสมทบด้วยนะคะนี้ปอจะไปที่โรงเรียนบ้านเด่นวิทยาค่ะ ไม่อยากจะบอกนะคะว่าปอนั้นโล่งไปแถวดอยเต่าพุ่นค่ะ เขาบอกว่าบ้านเด่นสารพีอปอกับไปพูดความจริงแล้วมันคือบ้านเด่นวิทยานะคะ ที่จะไปก็คือวังลุงใกล้ๆนี้เองค่ะเราก็ต้องย้อนปิกมานะคะ ปวดหัวกระตุกเกาตะเตนะเข้าบ้านเด่นแล้วนะคะ เราก็จะเห็นป้ายโรงเรียนอยู่ตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปกันเจ้าแล้วก็ตรงไปแหมน้อยเนาะถึงแล้วเจ้าโรงเรียนบ้านเด่นวิทยานะคะ ตอนนี้เนี่ยปอก็ขอตัวเข้าไปด้านในก่อนนะคะ จะเอาของไปไว้ละเจ้า ลงมาก็เจอพี่ไอซ์นะคะ สปอนเซอร์รายใหญ่ของงานวันเด็กปีนี้ที่จัดเลยค่ะแอปปอมาร่วมด้วยช่วยกันกับร้านเฮงๆนะคะ เข้ามาถึงแล้วเนี่ยแอปปอก็จะยื่นของที่ซื้อมานะคะ ให้คุณครูก่อนเลย ถ่ายรูปสักหน่อย จากนั้นก็ทักทายน้องๆทีมงานร้านเฮงๆนะคะ วันนี้เราจะร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมวันเด็กค่ะ มีของขวัญของรางวัลมากมายให้เด็กๆเลยนะคะ น้องๆก็มาบอกว่าพี่ผมขอเข้ากล้องหน่อยได้ไหมปอก็โอเคเลยมามาถ่ายรูปด้วยกัน พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็มารอเด็กๆในงานค่ะ และตอนนี้นะคะแอปปอนานก็ขึ้นมาเป็นพิธีกรคู่กับน้องแมทธิวแล้วนะคะกำลังบอกว่ามีของขวัญมากมายรอน้องๆอยู่เลย
อะไรอยู่ด้านในอ่า
และก็ไม่ใช่แค่เด็กๆที่เล่นได้นะคะ วันนี้เราก็จะให้ผู้ใหญ่นะคะย้อนวัยเหมือนกัน
ผู้ใหญ่นะคะ
พอดีว่าหลงทางค่ะ เรียกว่าแบบบ้านเด่นสารพีพูดอันนี้ก็คือขับรถจะไม่งูดไปปูดเลยนะคะแล้วก็ต้องย้อนวิ่งมา
อ๋อ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นเกมแล้วค่ะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ มาประเดิมก่อน
หยุดแสดงว่าคนต้องหา อ่าเรียบร้อย โอ้ผู้พิชิตเก้าอี้ดนตรีนะคะ
ใช่ใช่
อ่า
เออสัมภาษณ์สักหน่อยนะคะสามคนที่เหลือ โอ้โห มีความไวแบบกว่าแสงอีกนะคะเนี่ย
แน่นอนเลยครับเนี่ย
หันหน้ามาตังเพเลยเจ้า
เจ้าชื่อแม่ใหญ่อยู่บ้านเด่นนี่ละเจ้า
เจ้า
ชื่อแป้งจ้าอยู่บ้านเด่นนี่ละเจ้า
เจ้าบ้านเด่นดึงหมดเลยสามคนนี้นะคะ เป็นคนที่ไวที่สุดในบ้านเด่นแล้วนะ
อ่าดูสิว่าสาวสามที่ ไวที่สุดจะคว้าเก้าอี้ดนตรีคนไหน
ที่หนึ่งแหมนะคะ
อันนี้มูลค่ากี่ล้านคะ
มูลค่าหกล้านเลยค่ะ
หกล้านนะคะ เราต้องไปลุ้นกันเองนะคะ
ต้องไปลุ้นกันเองนะคะ เล่นเกมแล้วนะคะ ก็มาพักเบรกกันก่อนค่ะ วันนี้ก็มาแจกน้ำให้เด็กๆเลยนะคะ มาต่อแถวกันค่ะ เติมพลังกันซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมกันต่อค่ะ น้องๆก็มาต่อแถวรอคิวยาวเลยนะคะ บอกว่าจะเอาอันนั้นอันนี้นะคะปอก็โอเค เดี๋ยวช่วยค่ะ วันเด็กแบบนี้นะคะ เห็นเด็กๆสนุกแล้วก็อิ่มท้องเนี่ยปอก็ดีใจมากๆเลย มาเล่นเกมกันต่อค่ะ เก้าอี้ดนตรีนะคะ เด็กๆมาแล้วสนานเฮฮากันมากเลยนะคะ
สนุก
ใครชนะก็ได้รางวัลไปค่ะ แต่ว่าถึงแพ้เราก็มีรางวัลปลอบใจนะคะ จากนั้นก็จะมาเล่นเกมต่อนะคะ เป็นเกมแข่งกินค่ะ
ไม่มีใครกินพี่จะกินเองค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะมาสาธยายนะคะ ว่าของด้านในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ น้องๆต้องทำยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มเกมกันค่ะ
ก่อนมาแข่งมีน้องๆจัดขนม
เรียบร้อยนะคะ เราได้ผู้ชนะแล้วปอก็มอบรางวัลให้นะคะ แล้วก็ให้ตังไปร้อยหนึ่งค่ะ เอาไปกินนมนะหนู ขอถ่ายรูปกับน้องๆสักหน่อยนะคะน่ารักปากขาวเชียว จากนั้นก็จะเป็นทีมผู้ปกครองนะคะ ทีมผู้ใหญ่ของเรานั่นเอง มาร่วมสนุกลุ้นรางวัลค่ะ พากันย้อนวัยแล้วหนึ่ง จากนั้นนะคะก็มาเล่นกันต่อค่ะ น้องๆอีกทีมนะคะ เปลี่ยนกันแล้วค่ะปอก็ช่วยแกะน้ำให้นะคะเพราะน้องเปิดไม่ได้ค่ะ แรงมีน้อยนะคะละอ่อนตัวน้อยเดียวเนาะวันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ หลังจากเล่นกิจกรรมจบนะคะ ก็มาแจกของรางวัลให้กับน้องๆนะคะ ไม่ใช่ของรางวัลสิก็เป็นของขวัญวันเด็กค่ะ เด็กๆก็ต่อแถวมารับกันนะคะ นี่ได้ไปเลยคนละแผงคนละแผงนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีพี่ไอซ์ของเรานั่นเองค่ะ ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ ของเล่นไปแล้วของกินมาต่อค่ะ ก็เป็นขนมนมเนยนะคะ ทั้งผู้ปกครองและเด็กๆก็มารอต่อคิวรับกันค่ะ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมแจกของขวัญแจกความสนุกให้กับเด็กๆที่บ้านเด่นวิทยา สุขสันต์วันเด็กกันนะคะ บ๊ายบาย